เลย ก็มี10 บาท เนี่ยใส่นี่นี่ลูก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 ใส่นี่
ต้องพับก่อนมาเนอร์มาม่าพับให้ก่อน
เออนักแกล้งมัน
เริ่มตัวไหนนู้นลูกทางไหนนู้นเลย รู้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 
ไม่ไม่ไม่
มันไม่กิน
ไม่มีทุกที่เลยฝั่งนั้นก็ไม่มีฝั่งนี้ก็ไม่มีฝั่งนั้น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 ก็ไม่มี ไม่มีทุกที่
นั่นไม่เหนื่อยเหรอ
ลงยัง
เดินเดินมาช้าๆเดินช้าๆเลย เออผมจะให้ป๊าป๊าจับให้ป๊าป๊าจะถ่ายคลิปนี้ลงไป ดีๆเดี๋ยวก็ตก เอาดีๆ
เอา